ครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับช่องฮอนวัดโพ
ผมไม่ได้ล็อก
นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่ Honda Big Wing พัทยานะครับของเรานะครับได้จัด ร้านใหม่นะครับผมตามมุมต่างๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะ
อ๋อไอไอ้ดำ
เดินพาดูนะครับให้เพื่อนๆนะครับ
โอเคโอเคได้ครับ
ได้ชมกันนะครับว่า ทางร้าน Honda Big Wing พัทยาของเรานะครับ มีรุ่นอะไรบ้าง นะครับ ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นรุ่น ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ นะครับ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมแล้วก็ Africa Twin นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ระบบ ดี ซี ที ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม นะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัว ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับราคา สามแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น ซี บี อาร์ พันนะครับ อาร์ อาร์ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสีดำสวยมากนะครับ จัดร้านใหม่นะครับผมเข้ามา ดูมาชมนะครับที่ร้านได้ นะครับนี่นะครับ นะครับอ่า นี่ นะครับหน้าหน้านี่ก็จะเป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ สีแดงนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สีแดงนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ซี บี พันร้อยนะครับราคาหก ห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ของแต่งนะครับของ ดูแลบำรุงรักษารถนะครับ นี่ นะครับด้านนี้ก็จะเป็น ตัว Africa Twin นะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ ซี บี พันนะครับวันนี้จะพา เดินดูในร้านนะครับชิวๆนะครับบรรยากาศ เย็นๆนะครับผมท่านใดนะครับที่อยากจะมาเลือกซื้อเลือกชมนะครับอ่ามีกระเป๋า มีเสื้อนะครับมีถุงมือ นะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อของฟูชิทานิ นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของกระเป๋าหมวก นะครับอันนี้ก็จะเป็นของ ตัวโม่งแล้วก็ใส่กันแดดนะครับ นะครับ ถุงมือหมวกกันน็อกนะครับเต็มหมดเลย นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เสื้อนะครับมาเดินเที่ยวมาเดินชมนะครับ มาพูดคุยกับเซลล์หรือว่า จะมีรถนำมา service ก็มาติดต่อ สอบถามกับทางร้านหรือว่าช่างได้นะครับ เรามีบริการนะครับนี่ของแต่ง นะครับเยอะแยะมากมาย เลยทีเดียว นะครับเราก็มีบริการนะครับพนักงาน นะครับเซลล์นะครับฝ่ายบริการฝ่ายช่างนะครับ คอยดูแลคุณลูกค้านะครับโซนนี้จะเป็นโซน อะไหล่ศูนย์อะไหล่แต่งนะครับนี่ นะครับมีทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ห้าร้อยซีซีหกร้อยห้าสิบ หกร้อยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันร้อย หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม พบกันได้ที่ Honda Big Wing พัทยา นะครับนี่